มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่สายเดนอคือโมมาพอกันหน้าเวทีน้องกะแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ สอดส่องสายตาทั้งแขนขาหน้าลอยหอดพอเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละนอ ผู้เคยนั่งทาลุกขึ้นหานมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็นกระสานกระเซ็นใจเป็นวิวรวิวรหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนบัดนี้นอน้องก็ใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 นางสวัสดิ์อยู่ทางหาดวันคิงไอ้บ่ใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้อน้องก็จำนางเอกน้อยน้องยังด้อยยังว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีนางก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่พอไปยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห่างหอนบ่คือตอละอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดออตอนออตอนออตอนออสอนนำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำคืนก็ได้ก็ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลถูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยและน้องคอยได้อยู่คืนมาอยู่แรงใจให้ แน่ ไปนางอานางอาลืมอายนางอานางอาลืมอายคือบ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสแกนบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิกอนเกียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไป อายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคง ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ยอดฟอดซอยกันในรอบนี้เด้อจ้า วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินเลยไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง ห่างกันเพราะจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้คอยเป็นกำลังใจ ให้พี่อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพื่อภาพนำพันคอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้า กลับมา สัญญาสิ่งที่บินขึ้นกับตามสัญญาสิ่งที่บินขึ้นกับตามให้สาวตั้งดาวอย่าลืมน้องผู้อยู่ห่างน้องนี่ตั้งใจต้องให้ของไอ้ผู้ไปผู้ท้องอยู่ต่างแดนสคืนบ้านนานเท่าไรก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาน้องแพงขอเสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากแต่มันจากไป กำไรทองหน้าไอ้ฝากรักถึงห่วงด้วยแล้วอย่ากลัวจะซื้อเอ็ดแหวนเพชรให้ใส่น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงินไอ้คนลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เป็นคนอื่นไปก็มาว่ากันละกันตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดินต้องนั่งเครื่องบินหวานหวานมันยากเหลือเกินเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินเห็นหน้ากันวันคืนผ่าภาวนาเศร้าคำวันคืนผ่าภาวนาเศร้าคำวันพุทธมาทำคอยน้ำเสียไอ้ผู้ไปขาตั้งแดนใจแน่นไปอยู่ไปใส่ใจยังร้องให้ดังจากต่างแดนสิขึ้นบ้านต่างแดนสิขึ้นบ้าน ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ทีมงานมากมวยส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า แดนเซอร์จ้าแดนเซอร์จ้า เฮ้เฮ้ อายเวลาน้องยืนน้ำตาหลังอายเอ่ยสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่ไม่ให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไหวจังเลิงนางสุดเส้นทางหักเฮาละบ่อายหรือเจ้าหมายเพียงซ่อนแต่ผู้สมน้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนโป่งมาตกหล่นขาลงผู้หลอกลวงแม่จ๋าแม่จ๋า คิดฮอดตอนเดินควงอ้ายเจ็บป่าอ้ายคิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวานให้หัวใจอ้ายบนรักเลยจากกันหรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบียดเพียงหน้าหน่อยผสมผลกระเดาใหญ่เพียงหน้าน้อยผสมผลกระเดาใหญ่ใส่ผสมลีตอนลีต อดเลยบ่ได้หมู่ป่าเพื่อจังกาบ่สมทงหน้าทางเขาบ่งามบ่ห่วงบ่เอาพี่ชายก็คือน้ำแม่เจ้าหามหากเขาสันบ่พี่น้องกับพ่อสำเนียที่ดีได้ดอกซ้ำเขาเทียบโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตมน้องบ่สนชายงามบ่เอาพี่ชายผู้รวยโล ยังไงจ้า น้องหักเจ้าหลายๆมีหมดหัวใจสนาคนเสือ อายกินฮอดแน่เด้อเมื่อฉันรักเธอนับเป็นหินเหมือนเด้อถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือเมื่อดึกเมื่อนี้น้องคงลืมได้ลง จึงอยู่บ่หัวใจ ทุ่มเทต้องเฝ้าคักหลายบทมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้าย เจ็บจางๆเหมือนน้ำทางกลางใจ น้ำตาไหลรู้โตนจะของป่า ขาดบ่ได้แม่คู่ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่นาแฟนเงาขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเศร้าที่ชารักเราได้แต่สีลา ไปวังวังนับเขาสาพีไปวังวังนับเขาสาพีเอกจักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสิเดิมเคยสุดเพิ่มก็ย้อนมาซื้อเอาละอายก็เลยย้อนหัวใจทิมลงหนอตมจอย ลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนอบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า โบกมือลาให้มันลืมความช้ำก็จดจำลบคนผ่านเล่นเล่นระวังกำเบนสีน้ำระวังกำเบน ไว้เด้ออาย ไปก็ต่อกันแล้วกันจ้า ขอเสียงวัยรุ่นด้านหน้าเวทีนั่นเลย เฮ้ อาร์ตก็ขีดคักเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ ยี่แล้วกี่ตอนสาวสาวสวดสวดจ้า Thank you
Thank you Thank you
โอ้ยเนาะ
จอหูพร้อมแล้วก็ย่อมผมนำ
อีหยังละบัดนี้พ่อ
Thank you
โอ้ย เนาะ
เห็นว่ามาพัทยากับส่งเบาพลังหลายท้อ
อุ้ย โกทูเด้พ่อ
ที่
แม่นโกทู
ห่วย โอ้โกทู่แม่ยังโกทู่
โอ้โห
อุ้ยนำบ่ทันไปแต่ละมือเนาะ
เอา ซับอังกฤษได้พ่อ
เหรอ
เออ
เออเอาสิคอยเรียนรู้ไปมือละค่ำมือละค่ำ
แม่ ซับอังกฤษเพิ่นว่า
<laughs> อุ้ยสุดมือนี่แม่
ไม่หยังอีกพ่อ
ปื ด
คือหยังพ่อ
สุดไหมน่ะ
สุดเก่าจ้ะ
สุดเก่า
บ่ทันมีเงินไปตัดอยู่หาก่อน
บุ้ย เอาหาสนะ
หาแล้วเนาะพ่อแม่แม่ FC เพิ่นก็ยังฮู้ว่าแต่ละมื้อใส่สุดอีหยังอะเพิ่นว่า
จ้า แล้วพ่อพ่อแม่แม่ถามมาว่าลาเอารถใส่ๆไปเนี่ย
อุ้ยพ่ออย่าสิไปเว้าจังซั่นเด้
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นฮู้
จ้า
เพิ่นสิถามว่าเปลี่ยนมื้อละชุดนั่นได้ซักบ่เพิ่นสิว่าอีกล่ะ
บิวตี้ซักไข่ซูมืออยู่ ซักไข่ซูมืออยู่
โอ้ยเนาะหมอลำบ่ซักเสื้อสิว่าซะล่ะเนาะ
โอ้ยจะก็ซักว่าซักเราทั้งไตยางสากกับว่าไรได้เด้อนี่
อย่าว่าแต่อันนักร้องไอ้อันอาจารย์นักดนตรีน่ะอาบน้ำบ่จ้า เนี่ย
เขาไม่อาบกันหรอกเขาจะไปเก็บไปหลังอีสานแค่เดียว
อย่าสิว่าเด้อย่างไก่เขาเจ้าเหม็นกุยเด้อ
<laughs>
มาหยอกกันเนี่ยจากหน่อยเนาะจ้าไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อ เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนชีวิตคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพามเก็บวุฒิม.3ยังน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บปากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน ก็จบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถวยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่อยู่สู่มานำอีหลาขอบพระคุณทุกอย่างนะคะที่ทำให้เด็กคนนี้มีทุกอย่าง และก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC บ้านฮักทุกหลังเด้อจ้าที่คอยอยู่เบื้องหลังเราคอย support อีหลามาอยู่ตลอดอีหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า อยู่สู่ไปนำอีหลาเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้าบันดาลพากันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงเรียกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลังถวยลังสามขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า อา ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ มวนกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า แม่จ๋าบอดิ่งเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เสียงคนลือ